เกาะกระแสร้อนการเมือง จับตาวาระกฎหมายในสภา สะท้อนมุมมองภาคประชาสังคมถึงฝ่ายนิติบัญญัติ กับรายการสภาปริทัศน์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสภาปริทัศน์ครับ วันนี้อยู่กับผมณัฐพลสงวนทรัพย์ พบกันเป็นประจำนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา ในระบบ เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ พร้อมกันทั้งหมด สิบสี่ เครือข่าย ในระดับภูมิภาคครับ และแน่นอนครับว่าวันนี้รายการสภาปริทัศน์ครับ เชิญชวนคุณผู้ฟังนะครับมาติดตามกันสำหรับสถานการณ์การค้าอยู่ในขณะนี้หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ครับสหรัฐอเมริกาได้ประกาศขึ้นภาษีศุลกากรนะครับสำหรับสินค้านำเข้า เป็นสงครามการค้านะครับที่มีการตั้งกำแพงภาษีที่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการตอบโต้กับมหาอำนาจอีกฝ่ายหนึ่งก็คือทางด้านของประเทศจีนนะครับ รวมถึงประเทศที่มีการเกินดุลนะครับกับประเทศสหรัฐอเมริกา รวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับที่ถูกจัดเก็บภาษีสินค้านำเข้าเพิ่มนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ วันนี้จะมาพูดคุยกันเรื่องนี้ครับกับเรื่องของผลกระทบเศรษฐกิจไทยหลังจากสหรัฐขึ้นกำแพงภาษีสินค้านำเข้าจากประเทศไทยนะครับ พูดคุยกันเรื่องนี้กับทางด้านของท่านสมาชิกวุฒิสภาครับ ท่านชญานันท์ ติยะตระการชัย ในฐานะที่ท่านเป็นเลขานุการคณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจการเงินและการคลังวุฒิสภา ขณะนี้ท่านสวชญานันท์อยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับ ท่านสวครับ
สวัสดีค่ะคุณณัฐพล สวัสดีค่ะผู้ฟังทางบ้านนะคะ
ครับ ท่านสวชญานันท์ครับ ต้องบอกว่าพบกับท่านสวชยานันท์ชยานันท์อีกแล้วนะครับ ในเรื่องของเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับการค้าในระดับโลกเลยนะครับ สำหรับกรณีที่สหรัฐมีการออกมาตรการภาษีศุลกากรต่อประเทศต่างๆทั่วโลก อยากทราบว่าสาเหตุที่ไทยนะครับ ถูกถูกจัดเก็บภาษีในอัตราสูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับ ท่านสวครับ
ค่ะ ขอบคุณ จริงๆเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่สำหรับพวกเราถูกไหมคะ
ครับ
เพราะว่าเรามีการประเมินละว่าถ้าทรัมป์ขึ้นมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย
อืม ครับ
ตลอดจนถ้าย้อนหลังกลับไปเนี่ย วันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาที่ทรัมป์ขึ้นรับตำแหน่ง พอหลังจากนั้นเนี่ยแค่
อืม
แปด วันคือวันที่ ยี่สิบ มกราคมเนี่ย
ครับ
ทรัมป์ก็ออกคำสั่งประธานาธิบดีเลย
อืม
เพื่อจะทำให้มันเป็นแคมเปญของเขาใช่ไหมคะ American First
ครับ อา ครับ
จำได้ใช่ไหมคะ
จำได้ครับ
ซึ่งตั้งแต่วันนั้นเลยอะค่ะ เราก็รู้แล้วเก่งข้อสอบกันแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งถ้าเราดูดีๆแล้วเนี่ย
อืม ครับ
มันมีที่ไปที่มาในการคำนวณตัวเลข
อืม
นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าสหรัฐเนี่ยค่ะเขาก็เป็นเจ้าลัทธิแห่งเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมคะ
ครับครับ
เขาก็ใช้แนวคิดทางเศรษฐกิจอะค่ะเขาเรียกเศรษฐวิธีการแนวคิดแบบนี้เรียกว่าพาณิชยนิยม หรือว่า merchant mercantilism นะคะ
อืม ครับ ครับ
ซึ่งเขาจะใช้เขาจะมีสูตรค่ะในการคำนวณ
อืม
เขาใช้สูตรคำนวณเลยว่าประเทศที่เกินดุลของเขาเนี่ยเขาจะเอ่อเกินเข้าไปเท่าไหร่
ครับครับ
ทุกวันนี้เสียภาษีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นออกสมการออกมาตึ๊ดๆๆขึ้นก็จะ
อืม
execute ออกมาเลยว่าประเทศไหนต้องโดนเท่าไหร่ แล้วก็หลังจากที่เขาได้ตัวเลขพวกนี้ออกมาแล้วเขาก็จะมาดูทีละประเทศละ
อืม ครับ ครับ
นะคะ ทีนี้ไอ้วิธีการอย่างนี้ค่ะแน่นอนค่ะมันไม่มีสิ่งที่ดีหรอก
อืม
เพราะว่ามันจะนำไปสิ่งที่เราพยายามจะพูดถึงโลกการค้าเสรีที่เรา
ครับ ครับ
หลายทศวรรษที่ผ่านมา เราพูดถึงการค้าเสรี
อืม ครับ
แต่การที่ทรัมป์เอาสิ่งนี้กลับมาใช้เนี่ย
อืม
มันจะทำให้การค้าเสรีแนวความคิดทฤษฎีต่างๆที่พัฒนามาเนี่ย ย้อนกลับหลังทันทีเลย
อืม ครับผม ครับ
กลับหลังทันทีเลยค่ะ ใช่
โอ้ กลับหลังไปนี่คือทำให้ต่างฝ่ายต่างไม่กล้าที่จะมีการค้าแบบทวิภาคีกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการตั้งกำแพงภาษีแบบนี้ใช่ไหมครับ ท่านสวครับ
ใช่ถูกต้องเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ คือเข้าใจนะคะ ก็พยายามจะเข้าใจว่าทำไมทรัมป์ถึงคิดอย่างนี้ มันก็ตรงตรงไปตรงมากับแคมเปญของเขาที่เขาใช้คำว่า
อืม
American First
อ๋อครับ
ถ้าเราเป็นเขาอะค่ะ
ครับ
เราเป็นเขาครั้งหนึ่งเราเคยเป็นเจ้าโลกอะค่ะ
อืม
แล้วเขาจะต้องแบบเหมือนกับเขาก็เชื่อว่าเขาถูก เขาก็เชื่อว่าเขาต้องคอย support คนทั้งโลกใบนี้ไม่แฟร์กับเขา
ครับครับ
เพราะนั้นเขาขอเอาคืนเถอะ ขอให้คนอเมริกันอยู่รอดเถอะ
โอ้ ครับ ครับครับ
แต่ แต่ถ้าหลักการนี้มัน apply แบบเอ่อบนบนความแฟร์
ครับ
อย่างจริงจังเราก็จะไม่พูดเราก็จะไม่แบบออกตัวแรงขนาดนี้ที่ดิฉันจะออกตัวแรงดิฉันค่อนข้างออกตัวแรงวันนี้วันนี้ขอออกตัวแรงนะคะ
อืม ครับครับ
คือ ถ้าเราเอาเปรียบเขาเราได้ดุลการค้าอเมริกามาจากพื้นฐานที่เราทำไม่แฟร์กับเขา
ครับ อืม ครับ
ยกตัวอย่างเช่นรัฐบาลไทยมีการสนับสนุนผู้ประกอบการไทยในการดั้มตลาด
อืม ครับ
ส่งสินค้าเราเข้าไปขายในอเมริกาแบบที่ดั้มราคาสุดๆทำให้เอาเปรียบผู้ประกอบการอเมริกา
โอ้ ครับ ครับ
ถ้าเราทำแบบนั้นสิเราจะแบบเราจะรับโดยดุษฎีแต่วันนี้ที่เราขายของส่งออกไปให้อเมริกามันเป็นของที่ตามความต้องการของผู้บริโภคอเมริกาเขาต้องการ
อืม ครับ
แล้วเราก็ค้าขายแบบตรงไปตรงมาจริงๆ
อืม
ตลาดอเมริกาต้องต้องการสินค้าอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
ต้องการยางพารา
อืม
ต้องการอาหารไทย
ครับ
เราก็ส่งออกไปเซิร์ฟนี่ไปตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคชาวอเมริกัน
ครับ
แต่ทำไมเรายังโดนใช้สูตรแบบนี้อีก
อืม เพราะ เพราะว่าเราส่งออกสินค้าของเราเข้าประเทศเขาไปเนี่ย จะทำให้อุตสาหกรรมภายในประเทศของเขาได้รับผลกระทบหรือไม่อย่างไรครับ ถ้ามองในมุมนี้ครับ
โอ้เอาจริงๆนะคะประเทศเราเนี่ยคือประเทศเราเล็กมากนะคะเมื่อเทียบกับเขา
ครับ ครับครับ ครับ
นะคะ แล้วจริงๆอีกอันนึงที่ดิฉันจะกำลังจะพูดต่ออีกอันนึงก็คือว่าสินค้าที่เราส่งไปทั้งหมดเนี่ยเป็นสินค้าที่ผู้บริโภคคนอเมริกันต้องการนะคะ
อืม
เป็นการตอบโจทย์
อืม
เป็นการ fulfill ให้กับตลาดอเมริกา
ครับ
นะคะ อันนั้นเรื่องที่หนึ่ง แต่ขณะเดียวกันเราก็เป็นผู้เสพสินค้าจากอเมริกาด้วยเช่นเดียวกัน แต่
อืม
สูตรที่ทางอเมริกาเอาไปใช้ในการคำนวณครั้งนี้เข้าสมการครั้งนี้
ครับ
นะคะ ที่บอกว่าเขาเสียดุลการค้าเราเนี่ย
อืม
ดิฉันไม่แน่ใจนะคะว่าเขา include ไอตัวที่เป็น e-service หรือเปล่า
อื
มันมีสินค้าอีกกลุ่มหนึ่งเลย
ม
ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Facebook Google YouTube หรือแม้กระทั่ง Netflix
อืม ครับ ครับ
แพลตฟอร์มต่างๆ ออนไลน์เหล่านี้ค่ะ ที่เป็น Electronic Service อะค่ะ
ครับ ครับ
เราบริโภคจากอเมริกาเยอะมากนะ
อืม เพราะว่า
แต่ดิฉัน
เพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เข้ามาถึงประเทศไทยนะครับ
อืม
แต่ว่าเรื่องของการจัดเก็บภาษีจากรายได้ของแพลตฟอร์มสตรีมมิงเหล่านี้ เหมือนกับว่าไทยก็ไม่ได้จัดเก็บภาษีในส่วนผู้ให้บริการแบบนี้เลยใช่ไหมครับ ท่านสวครับ
เราเริ่มที่จะมีอะค่ะแต่อย่างไรก็ตามอะค่ะมันก็เป็นรายได้ที่กลับสู่ประเทศอเมริกาใช่ไหมคะ
อืม ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มันก็เป็นสิ่งที่ประเทศไทยต้องควักกระเป๋าเงินจ่ายให้กับอเมริกา
อืม ครับ
แต่ตัวเลขรายได้ตรงส่วนนี้ อเมริกาไม่ได้เอาเข้าไปในสูตรคำนวณนะคะ เลยทำให้ตัวเองเข้าใจว่าตัวเองเสียดุลไทยเยอะ
อืม ครับ ๆ
มันก็เลยเป็นที่มาของตัวเลข สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับๆ
ซึ่งอเมริกาถ้า include พวก e-service พวกนี้เข้าไปอะค่ะ จะเห็นเลยว่าเราก็เป็นผู้เสพนะ เขาไม่ได้ขาดดุลไทยแลนด์ขนาดที่เขาคิด
อืม ครับ ครับ อ๋อ ครับ แล้วล่าสุดเห็นว่าทางโดนัลด์ ทรัมป์นะครับ สหรัฐอเมริกาบอกว่าตอนนี้ประกาศออกมาสำหรับการระงับการบังคับใช้ภาษีต่างตอบนะครับ ในอัตราที่สูงนะครับ กว่าฐานใน ห้า ห้าสิบหก ประเทศนะครับ รวมถึงประเทศไทย รวมถึงสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ด้วยนะครับ เป็นเวลา เก้าสิบ วันนะครับ
เก้าสิบเจ็ด <chuckles>
อาครับ
ค่ะ
ครับมองในมุมนี้นะครับ
ค่ะ
ถือว่าทรัมป์เนี่ยได้รับฟังผลเสียงสะท้อนจากประเทศหลายๆประเทศที่ตอนนี้มีความกังวลอยู่ ถ้าหากว่ามองในมุมนี้ถือว่าทรัมป์เขารับฟังประเทศเหล่านี้รวมถึงไทยด้วยใช่ไหมครับ ท่านสวครับ
ไม่ค่ะคุณณัฐพลคะ
ครับ
ดิฉันขอพูดวันนี้พูดแบบความคิดเห็นส่วนตัวมาสอดแทรกด้วยนิดนึงอะนะคะ
<chuckles> ได้ครับ
คือดิฉันมองว่าทรัมป์เนี่ยค่ะ เป็นนักธุรกิจตัวยง
อืม ครับ
คุณณัฐพลคะ ทรัมป์เป็นคนเขียนหนังสือนะคะ The Art of the Deal
ครับ ครับ โอ้ เรื่องของการเจรจาครับ
เป็นเจ้าพ่อในการเจรจา
อา
เพราะฉะนั้นที่การใช้ภาษีการ tariff ครั้งนี้มันเป็นแค่ tactic
โอ
เป็นแค่เค้รื่องมือที่เขาจะใช้ในการเจรจาต่างหาก
อืม ครับ ครับ
ถ้าเราถอยหลังมา step นึงเนี่ยเราจะพบเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยมันมีขั้วตะวันตกและขั้วตะวันออก
ครับ ครับ
มันจึงเป็นที่มาของ geopolitics
อืม
ภูมิรัฐศาสตร์
ครับ ครับ
ถ้าอเมริกาต้องการจะดึงขั้วอำนาจของอเมริกา power ของอเมริกาให้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
การใช้ tariff อันนี้จะเป็นเครื่องมือในการเจรจาต่อรอง
อืม
แต่การขึ้น tariff ครั้งนี้ดิฉันไม่มั่นใจหรอกนะคะ มันว่า tariff ที่เขาตั้งขึ้นมาต่อให้เลื่อนไปสักเก้าสิบวันเนี่ยนะคะ
ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเจตนาจริงๆของเขา เขาอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะ implement จริงๆก็ได้
อืม แต่
แต่เก้าสิบ วันนี้คือเวลาของการเดินสายต่อรอง
ครับ อืม ครับ ๆ ก็คืออาจจะมีการต่อรองว่าสินค้าประเภทไหนที่อาจจะมีเจรจาในเรื่องของการปรับลดภาษีลงมานะครับ ตามที่หลาย ๆ คนรวมถึงท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ ที่เตรียมตั้งคณะเจรจา แล้วก็อาจจะต้องมีการแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับ เพื่อให้สหรัฐนั้นก็ได้ประโยชน์ด้วยเหมือนกันครับ ท่านสวครับ
อันนั้นคือเป้าหมายของทรัมป์ที่ดิฉันมองค่ะ ว่า
โอ้ ครับ
เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ เพราะว่าคิดดูนะคะ ของไทยแลนด์นะคะ เราดุลการ คุณณัฐพลว่าดุลการค้าที่สหรัฐนะคะเสียดุลให้ไทยแลนด์กับเสียดุลให้เยอรมันนะคะ เขาจะเสียดุลให้ไทยแลนด์เยอะกว่าเยอรมันเหรอคะ
อืม อืม ก็น่าจะเป็นเยอรมันสูงกว่าครับ
แต่ทำไม ใช่ไหมใช่ไหมแต่ทำไมภาษี
ครับ
tariff ที่ที่ไทยแลนด์โดน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เยอรมันโดนต่ำกว่าไทยแลนด์เยอะเลย
อืม
นั่นบทก็คล้ายๆกันเยอรมันก็ไม่ได้ทุ่มตลาด
ครับ
ไทยแลนด์เราก็ไม่ได้ทุ่มตลาด
อืม ครับ ๆ
แต่นั่นหมายความว่าถ้ามองบวกนะ ก็มองว่าไทยแลนด์ก็ยังเป็นที่จุดสนใจอยู่ในเชิงของภูมิศาสตร์ที่ทำให้มีคน
อืม ครับ Geopolitics ครับ
เอาเราไปต่อรอง
<chuckles> ครับ
แต่แต่มันเป็นตลกที่แบบมันเป็นตลกที่เศร้าสำหรับคนไทยอะนะคะ อย่างน้อยที่สุดวันนี้คนไทยเราก็
อืม
panic อะค่ะกระดานที่เราตกขึ้นขึ้นลงลงตามคำพูดของทรัมป์อะค่ะ
ครับ โอ้ครับ
ซึ่งมันไม่สวยเลย ประเทศไทยเราไม่ดีแล้ว มันไม่ใช่ไม่ดีแค่ประเทศไทยนะ
อืม
ดิฉันมองว่า at the end แล้วเนี่ย ถ้าทรัมป์ปล่อยให้เกมนี้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ
ครับ
ดิฉันว่าคนอเมริกันเองก็ไม่ได้สุขนะคะ
อืมครับ
อย่าลืมว่าอย่างที่ดิฉันเรียนคุณณัฐพลนะคะว่า
ครับ ครับ
วันนี้คอน sumer ของประเทศอเมริกา
ครับ
สินค้าที่เราส่งออกไปอเมริกา
อืม
มันเป็นของที่ตอบสนองความต้องการของตลาด ถ้าที่จะเอ่อความ assumption ของดิฉันเป็นจริง
ครับ
นั่นหมายความว่าเมื่อทรัมป์ขึ้นภาษีเรา
อืม
เราก็ทำให้ต้นทุนเราสูงขึ้น ต้นทุนเราสูงขึ้น
อืม ครับ
เราก็ต้องไปบวกเป็นราคาสินค้า
ครับ
คนที่ suffer ที่สุดคือคนอเมริกันที่ต้อง suffer
คนอเมริกาก็ต้องจ่ายในการซื้อสินค้าจากประเทศไทยสูงขึ้นเช่นเดียวกัน ใช่ไหมครับ แบบนี้ครับ
ใช่ค่ะ แล้วเมื่อสูงขึ้นโอเค ช่วงต้นเนี่ยกระเทือนแน่ สุดท้ายเดี๋ยวคนก็ต้องหาทางรอด
อืม
คนอเมริกันก็สุดท้ายก็ต้องหาของทดแทนแต่จะมีหรือเปล่าไม่รู้
ครับ
ถ้ามีก็ดีไป แต่ถ้าไม่มีเขาก็ต้องทนในการที่ซื้อของของราคาสูงจากประเทศไทย เพราะเป็นนโยบายของผู้นำเขาเอง
อืม
และถ้าเมื่อราคาสูงขึ้นเกิดอะไรขึ้น อันนี้เป็นทฤษฎีของทางเศรษฐศาสตร์เลยนะคะ
ครับ
ถ้าคอน sumer ซื้อของราคาแพง ค่าเงินเฟ้อในประเทศอเมริกาจะสูงขึ้น
อืม ครับ
เงินเฟ้อสูงขึ้น นโยบายของทรัมป์ไม่ต้องการให้ขึ้น ดอกเบี้ย
ครับ ครับ
ถ้าไม่ขึ้นดอกเบี้ย เอ่อ เงินเฟ้อสูงขึ้นนั่นแปลว่ากำลังซื้อของประชาชนของคนอเมริกันที่จะซื้อสินค้าอื่นๆน้อยลง
อืม
หายไปเลยทันที
คือต้องจ่ายแพงขึ้นแต่ได้สินค้าเท่าเดิมนะครับ
ถ้าหายไปเลย ใช่ สมมติว่าคนน่ะมีเงินอยู่เท่าเดิมมีร้อย ร้อยเหรียญเหมือนเดิม
ครับ ครับ
ถ้าต้องมาซื้อของ สมมติซื้อของจากประเทศไทยนะคะ หรือประเทศจีน หรือประเทศอะไรก็ได้ที่โดนขึ้นภาษีสูงๆอะนะคะ
ครับ
ของเดิมเนี่ยมีเงินในกระเป๋าร้อยเหรียญ ต้องมาซื้อสินค้าพวกนี้ห้าสิบเหรียญ
อืม ครับ
แต่เมื่อสินค้าพวกนี้ขึ้นราคาไป สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
แปลว่าเขาต้องเปลี่ยนจากห้าสิบเหรียญนะขึ้นไป
้
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเท่าไหร่อ่ะ เป็น
แปด
เจ็ดสิบ อ่ะ สมมติ เจ็ดสิบเหรียญหกสิบห้าเหรียญ
ครับครับ
เจ็ดสิบเหรียญนะคะ
ครับ
อ่ะ ขึ้นไปเอ ขึ้นไปเป็น เจ็ดแปดสิบเหรียญปุ๊บ
อืม
ไอ้เงินในกระเป๋าเขาไม่ได้ฟูขึ้นนะคะ
ครับ
แปลว่าเขาจะเหลือเงินเพียงแค่สิบยี่สิบเหรียญในการซื้อของอย่างอื่น
อืม
จากเมื่อก่อนเคยมีเงินเหลือซื้อของอย่างอื่น ห้าสิบเหรียญแล้วลดลงเหลือแค่สิบยี่สิบเหรียญเนี่ย
ครับ ครับ
แปลว่าสินค้าที่ผลิตในประเทศเขาอาจจะยอดขายจะลดลง
อืม ครับ เพราะเงินมันลดลงในกระเป๋านะครับ
ยอดขาย
ถ้าแบบนี้
ใช่
ครับ
ที่เขาเรียกอุตสาหกรรมทั้งหมดของประเทศอเมริกากลับคืนไปผลิตในประเทศอเมริกา
ครับ
สุดท้ายแล้วขายของไม่ได้ investment ก็ต้องน้อยลง ไอ้ที่เขาคาดว่าจะมีอัตราการจ้างงานได้สูงขึ้น
อืม ครับ
มากขึ้น ก็จะน้อยลง
โอ
และการเป็นอย่างนี้เนี่ยมันมันเป็นเขาเรียกว่าอากัปกิริยาปรากฏการณ์ของเขาเรียกว่าในทางเศรษฐศาสตร์เราเรียกว่า
้
snapflation
อืม
ซึ่งมันจะเป็นการนำไปสู่ recession คือเศรษฐกิจถดถอย
ถดถอยอีก โอ้โฮ ครับ
เศรษฐกิจถดถอย
ครับ
ดอกเบี้ยก็ต้องลด เงิน ยูเอส
อืม
ก็ตกลง มันไม่ผลระยะยาวไม่ใช่เป็นผลดีเลย
อืม อืม จริง ๆ ทรัมป์ก็น่าจะทราบเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ที่ดิฉัน
ถ้า ถ้ามองในมุมนี้ครับ
ชัวร์ ชัวร์
ครับ
ทรัมป์เป็นคนฉลาด ทีมงานของคุณทรัมป์ก็ต้องเป็นคนที่ฉลาดด้วยเพราะฉะนั้นดิฉันถึงได้แต่บอกว่า
ครับครับ
ไอ้ที่เขาคิดว่าจะขึ้น tariff สูงๆเนี่ย อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ใช้เลยก็ได้
ครับ อืม
แต่จะเป็นอาวุธในการที่เปิดการเจรจา
แค่นำเอาเครื่องมือเรื่องของการขึ้นกำแพงภาษีตรงนี้เข้ามาใช้เนี่ย ก็ทำให้หลาย ๆ ประเทศได้รับผลกระทบกระเทือนนะครับ ถ้าพูดถึงสงครามการค้านะครับ สหรัฐกับจีนเขาก็ตอบโต้กันไปมาครับ ท่านสวชยนันท์ครับ ต้องบอกว่าสหรัฐก็ปรับเพิ่มนะครับ เรียกเก็บจากสินค้าจีน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อวันก่อนก็ได้ประกาศมา
อือฮึอือฮึ
แล้วทางการจีนก็เรียกเก็บจากสหรัฐ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ประเทศเล็ก ๆอย่างเราประเทศไทยนะครับ
อือฮึ
มองผลกระทบตรงนี้จะเกิดขึ้นกับผู้ประกอบการอย่างไรบ้างครับ ท่านสวครับ
ก็ในระยะสั้นดิฉันว่าโดนแน่นอน
อืมครับ
ทัวร์เราโดนแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะสินค้าเรา เอ่อ โดยเฉพาะสินค้าที่เราผลิตได้ส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
เราอาศัยการส่งออกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
และคู่ค้าของเราที่สำคัญคืออเมริกันอเมริกาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับครับ
เอ่อ exporter เราหรือสินค้าที่เราผลิตเพื่อการส่งออกเนี่ยค่ะ
ครับ
โดนเต็มๆค่ะ ค่ะ
แบบนี้เราต้องเตรียมรับมือยังไงดีครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐจะต้องเยียวยาอย่างไร หรือว่าทางคณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจวุฒิสภา มีข้อเสนอแนะถึงรัฐบาลในเรื่องแบบนี้อย่างไรบ้างครับ ท่านสวครับ
ก็ถ้าพูดถึงตรงนี้ดิฉันต้องออกตัวนิดนึงนะคะ
ครับ
คือดิฉันต้องให้เครดิตนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางกรรมาธิการเราโดยเฉพาะอนุกรรมาธิการการคลังเนี่ยนะคะ ที่เผอิญดิฉันนั่งเป็นประธานชุดนี้อยู่นะคะ
ครับ ครับ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราได้ทำงานใกล้ชิดกับหน่วยงานภาครัฐมาอย่างใกล้ชิดเลยนะ ตลอดเวลาตั้งแต่ทรัมป์ยังไม่มาเลยด้วยซ้ำนะคะ
อืม
แล้วดิฉันต้องออกตัวเลยว่าเห็นใจเพื่อนๆที่อยู่หน่วยงานราชการเขาว่าทำงานหนักนะคะทำงาน
ครับ ครับ
อย่างหนักเลยอะค่ะ แล้วก็ทราบมาว่าหลายหน่วยงานโดยเฉพาะแบบกรมส่งออกอะไรเงี้ยไม่ได้กินไม่ได้นอนกันเลยนะคะ ซึ่งเขา
อืม
work กันตั้งแต่ตอนที่ก่อนทรัมป์มา แล้วก็พยายามจะ
ครับ
work แล้วก็ดู scenario ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
นะคะ แต่ดิฉันไม่รู้
ครับ
detail ข้างในนะคะ รายละเอียดไม่ทราบว่าเป็นยังไงนะคะ แต่รู้ว่าทำงานหนักและได้ทำ
ครับ
scenario จนกระทั่งหวยออกเมื่อวันที่สองอะค่ะ
อ๋อครับ
ว่าทรัมป์ทำอะไรกับประเทศไทยนะคะ
อืม
ซึ่งดิฉันว่าทุกคนทำงานหนักมากแต่แต่อาจจะไม่ได้ประชาสัมพันธ์หรือเปล่า
ครับ
อันนี้ก็แอบติงนิดนึง เพราะว่าสิ่งที่เรามานั่งคุยมานั่งพูดหรือคนไทยกังวลใจอยู่ทุกวันนี้
อืม ครับ
เพราะว่าคนไทยก็อยากฟังมาตรการต่างๆของประเทศไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ซึ่งเราก็อยากจะมีความเชื่อมั่น เรารู้ว่าเราเจ็บตัวแน่ๆเนื้อยังไงก็ต้องเจ็บ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าจะเจ็บถึงเมื่อไหร่ แล้วแสงสว่างอยู่ตรงไหน นั่นคือสิ่งที่คนไทยอยากจะได้ยิน
อา
อยากจะได้ฟังเพื่อเกิดความเชื่อมั่นเนาะ ทั้งในเชิงของผู้บริโภคและในความเป็นคนไทย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าดิฉันจะมองก็คือประเด็นนี้อย่างเดียว แต่ว่าดิฉันเห็นเพื่อนๆเราทำงานหนักนะคะ
ครับ
กว่าจริงๆ
อืม
แล้วก็ทำมาแบบเป็นเก้าสิบวันแล้วด้วยนะคะ
<chuckles> ครับ
ทีนี้ถ้าถามดิฉันว่าจะแก้ยังไง จะเพิ่มเติมยังไง ดิฉันก็มองว่าโดนกระทบแน่
ครับ
แต่ให้แก้ปัญหาแบบมีสติ
อืม ครับครับ
นะคะ แยกกลุ่มเลยค่ะ กลุ่มที่จะมีปัญหา แยกเป็นกลุ่มๆเลย
อืม
อย่าลืมนะคะ สินค้าสิบตัวที่เราขายดีที่สุดเนี่ย
ครับ
เราดูเลยค่ะว่าสินค้าเหล่านี้เนี่ยที่ top สิบ หรือ top ยี่สิบ ก็ได้ สินค้าแต่ละตัวเนี่ยประเทศไทยได้ margin ไม่เท่ากัน
อืม
ยกตัวอย่างเช่นสินค้าพวกไฮเทคต่างๆเนี่ย
ครับ
มันเป็นสินค้าที่ foreign investor ต่างชาติมาลงทุน
ครับ
มีกำไรเขาก็จะต้องส่งกลับแน่นอนถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
margin เข้าประเทศไทยจริงๆอาจจะไม่เต็มที่
อืม
แต่ในขณะที่สินค้าบางตัวที่ถูกกระทบ
ครับ
แต่เป็น margin เต็มๆให้กับประเทศไทย ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างนะคะ
ครับ
ที่ชัดเจนที่สุดคือสินค้าเกษตร อุตสาหกรรมเกษตร และการประมง
อืม ครับ ๆ พวกยางพารา
สินค้า transformer
อะไรประมาณนี้นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
สินค้าเกษตรเราอย่างถ้าเราได้ฟังเอ่อกระทรวงพาณิชย์แถลงข่าวอะค่ะ เมื่อตอนต้นปีอะค่ะ
ครับ
เราพูดเลยว่าเป็นการส่งออกที่เรา break record เลยนะคะ ที่ growth มากเป็นปกติเอ่อสูงสุดนะคะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น ธุรกิจตรงนี้ เอส เอ็ม อี ตรงนี้ผู้ส่งออกตรงนี้เราต้อง protect อย่างแรงค่ะ
อืม
จะด้วยวิธีการใดก็วิธีหนึ่งแต่ว่าดิฉันไม่ชอบวิธีการที่ให้เงินฟรี
อืม ครับ
ดิฉันไม่ชอบวิธีการนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นมันจะโยงไปสู่มาตรการการ popularity
อื
<laughs> คือเรียกว่าอะไรอ่ะไม่จะเรียกว่าอะไรดีมันกลายเป็นเครื่องมือที่ที่ไม่ได้ทำให้เราเกิดขีดเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันอย่างจริงจัง
ม ไม่ได้เพิ่มศักยภาพที่แท้จริงอะนะครับ
ดิฉันอยากจะในช่วงสั้นดิฉันคิดว่าสิ่งที่รัฐบาลน่าจะช่วยธุรกิจอุตสาหกรรมเหล่านี้ยกตัวอย่างเช่นมีนโยบายสนับสนุน
ครับ
ในเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องโลจิสติกเรื่องภาษีให้กับผู้ประกอบการแต่ถ้าให้เงินฟรีๆดิฉันไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นักเพราะบ้านเราตอนนี้มีปัญหาหลายเรื่องที่เราจำเป็นต้องใช้เงินอีกเยอะค่ะ
ครับ อืม ใช้เงินแก้ปัญหาก็อาจจะไม่ได้แก้ปัญหา อาจจะเจอปัญหาใหม่ ๆ ด้วย ด้วยซ้ำนะครับ ครับ
ใช่ใช่ค่ะและที่สำคัญนะคะที่เมื่อกี้ถามเมื่อกี้ที่คุณณัฐพลถามดิฉันว่าแล้วเราจะมีมาตรการอะไรอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
เราประเทศเล็กอย่างที่คุณว่าเลยค่ะเราคงไม่ใช่แบบออกมาแล้วยืนบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เป็นไรฉันไม่แคร์
ครับครับ
มันเราทำไม่ได้เราเราไม่ได้มีอำนาจการต่อรองได้ขนาดนั้นแต่
อืม
อย่าลืมว่าสินค้าที่นำเข้าหลายๆอันของเราอะค่ะโดยเฉพาะสินค้าที่เป็น
ครับ
luxury product สินค้าที่เราสามารถหาของทดแทนได้ในประเทศ
ครับ ครับ
เราก็จะได้เป็นการช่วยอุตสาหกรรมภายในประเทศด้วย
ครับ
แล้วก็เราก็จะได้เป็นการลดลดเอ่อความสูญเสียทางด้านการค้าด้วยนะคะ
อืม
ยกตัวอย่างนะคะถ้าดิฉันคิดแบบเร็วๆตอนนี้นะคะอย่าอย่าดิฉันไม่ได้
ครับ
bias นะคะไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ
ครับ ครับ
สินค้า luxury ต่างๆยกตัวอย่างนะคะยาสูบบุหรี่
อา
ตอนนี้บุหรี่ต่างชาติของเราอะค่ะยอดขายมากกว่าโรงงานยาสูบแล้วนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
หรือยาจากต่างประเทศอะค่ะ
เราอาจ
ยาหลายๆตัวเนี่ยมันเป็น burden เป็นภาระทางการรักษาโรคทางสาธารณสุขของประเทศไทยอยู่สูงมากนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราอาจจะต้องแผนอะไรเพิ่มเติมอีกนิดนึงไหมเพื่อให้หรือว่าจะทำยังไงได้บ้างสิ่งเหล่านี้ก็จะน่าจะนำขึ้นมาอยู่บนโต๊ะเจรจาได้อะค่ะ
อืม อืม ครับ โอ้ ก็ต้องถือว่าคณะที่ไปเจรจากับสหรัฐตอนนี้ก็ถือว่ามีเวลาอยู่ประมาณ เก้าสิบ วันนะครับ ภายใน เก้าสิบ วันจะต้องหาวิธีในการที่จะเจรจาให้ได้ผลประโยชน์ที่ลงตัวที่สุดนะครับ ระหว่างทั้งสองประเทศเลย ก็มีแนวทางหนึ่งนะครับ ท่านสวครับ ในการที่จะทำอย่างไรที่เราจะหาตลาดใหม่ในการทดแทนตลาดของสหรัฐอเมริกานะครับ หรือว่าควรที่จะไปประสานกับกลุ่มประเทศอาเซียนหรือพันธมิตรระหว่างประเทศนะครับ เพื่อเจรจาร่วมกันในกรอบพหุภาคี แนวทางนี้เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ ท่านสวครับ
สำคัญที่สุดเลยค่ะโดยเฉพาะระยะระยะยาว
อา ครับครับ
คุณณัฐพลพูดตรงใจเลยค่ะเพราะว่าตรงนี้ค่ะหลีกละกรมเจรจาการค้ากระทรวงพาณิชย์น่ะจะเป็นการบ้านที่ต้องทำงานหนักมากๆเลยซึ่งเขาก็ทำมาตลอดนะคะ
อืม ครับ ครับ
คือมันจะต้องเป็นการกระจายความเสี่ยงแล้วล่ะว่าเราจะต้องไม่เอาไข่ทั้งหมดมาอยู่ในตะกร้าใบเดียวหรือสองใบ
อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเอาไว้นะคะกรมเจรจาได้มีการล่าสุดเมื่อตอนเดือนมกราคมอะค่ะ
ครับ
เราเพิ่งไปเซ็นสัญญาที่ดาวอสจำได้ไหมคะที่เราพูดถึง เอฟตา
อื ครับ
European เอฟ ที เอ อะค่ะ
ครับ ครับ
นะคะ หรือสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ที เอ ไทยอินเดีย ไทยอาหรับ
ครับ
นะคะ เอ่อ อาเซบนะคะ
อืม
หรือว่าแม้กระทั่งช่องทางการการค้าออนไลน์
อืมครับ
เพื่อจะเปิดไปถึงตลาดใหม่ๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะ เป็นอะไรที่เราจะต้องยิ่งแข่งขัน เราไม่มีเวลาแล้วค่ะเราไม่มีเวลาในการที่ทำอะไรแล้วทุกอย่างคือต้องแข่งกับเวลาหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ครับ
และสิ่งเหล่านี้จะช่วยผู้ประกอบการไทยอย่างยั่งยืนมากกว่าในมุมมองของดิฉันนะคะ
อืม โอ้โฮ ครับ
หรือแม้กระทั่งแหมก็ไม่กล้าพูดอย่างนี้นะคะ รับรองดิฉันจะต้องโดนเพื่อนๆ
<chuckles>
ดิฉันก็เอาแนวความคิดของภาคเอกชน เพราะดิฉันก็ทำงานภาคเอกชนมาเยอะตลอดในชีวิตนะคะอยู่ทั้งภาคเอกชนก็มาเยอะพอสมควร
ครับ ครับ
ด
ครับ
ิฉันว่าการตั้ง target ค่ะ
อืม
การตั้ง target คือเรามีบุคลากรของเราอยู่ประจำอยู่ในประเทศต่างๆ
ครับ ครับ
ทุกๆท่านเหล่านั้นสามารถเป็น super salesman ให้เราได้อย่างดีเลย เป็น super salesman หรือว่าแม้จะเรียกว่าเป็น ซี อี โอ ที่สาขาต่างประเทศก็ได้
ครับ ครับ
การทำการเป็น ซี อี โอ หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องมีเป้าในการค้าขายไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเป้าที่ชัดเจนแน่ชัด แล้วก็ให้คุณให้โทษชัดเจนเนี่ยค่ะ มันจะยิ่งทำให้เราอ่ะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน แข่งขันกันตั้งแต่ตัวเองเลยค่ะ แข่งกับตัวเองด้วย ก่อนจะไปแข่งกับประเทศอื่น
อืม ครับ โอ้โฮ นะครับ ถ้าฟังจากท่านสวแล้ว เหมือนกับว่าเราก็ยังคงมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อยู่นะครับ ถ้าหากว่าตอนนี้เราต้องช่วยกันนะครับในการมองหาตลาดใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่ตอนนี้ทรัมป์ต้องบอกว่ามาตรการกำแพงภาษีตอนนี้เขาตั้งการ์ดสูงทีเดียวนะครับ เราก็ต้องหาโอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน อยากให้ท่านสวครับฝากถึงการทำงานของคณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจวุฒิสภานะครับ
ค่ะ
แล้วก็อนุกรรมาธิการการคลังที่ท่านสวชยนันท์เป็นประธานอยู่ในช่วงปิดสมัยประชุมนะครับ หลังจากนี้จะมีการเดินหน้าเรื่องไหนบ้างครับ
ค่ะ
ท่านสวครับ
ตราบใดที่เศรษฐกิจยังหมุนไปอยู่ทุกวันนี้นะคะ
ครับ
กรรมาธิการของเราก็ไม่ได้ไม่ได้หยุดการทำงานนะคะ
ไม่หยุดนะครับ อ๋อ
ในช่วงปิดสมัยการประชุมแต่ทั้งกรรมาธิการแล้วก็อนุกรรมาธิการเราก็ยังคงทำงานอย่างใกล้ชิดนะคะ เพื่อจะได้ช่วยกันเป็นอีกพลังนะคะ ในการช่วยขับเคลื่อนประเทศนะคะ
อืม โอ้โห ต้องบอกว่ามีภารกิจภาระงานหลายๆด้านนะครับ เห็นว่าทางคณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจวุฒิสภาก็มีการจัดสัมมนานะครับ รวมถึงไปลงพื้นที่นะครับ ไปติดตามเรื่องของเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องประชาชนหลายคนนะครับ ก็ได้เดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ แล้วก็ในโอกาสที่วันนี้เป็นวันครอบครัวด้วยนะครับ อยากให้ท่านสวชยานันท์ฝากอวยพรถึงพี่น้องประชาชนสักนิดหนึ่งครับผม
ดิฉันอยากจะขอฝากกำลังใจไปให้กับรัฐบาลด้วยค่ะ ที่จะต้องต่อสู้ในการที่จะต้อง make deal ครั้งนี้ค่ะ ก่อนอื่นดิฉันต้องขอฝากนะคะ ฝากมันเป็นเอ่อซอฟต์พาวเวอร์นะคะวัฒนธรรมอันดีงามของเราตรงนี้ค่ะ
ครับ
อยากจะให้ทุกคนเก็บเอาไว้และหวงแหนเอาไว้นะคะ เพราะว่าครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
อื
นะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันก็ถือโอกาสในการที่จะอำนวยอวยพรนะคะ
ม
ส่งความปรารถนาดีไปถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านเลยนะคะ อยากให้ทุกท่านและครอบครัวของท่านมีความสุขความอบอุ่นนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ
ครับ
และก็ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนมีแต่รวยขึ้นนะคะ
ครับ
เราจะต้องสู้ไปด้วยกันค่ะทุกท่าน
ครับ โอ้โห วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านสวชยานันติยะตระการชัยครับ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะที่ท่านเป็นเลขานุการคณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจการเงินและการคลังวุฒิสภา รวมถึงท่านสวชยานันท์ครับ ทำหน้าที่เป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการการคลังของวุฒิสภาด้วย วันนี้ผมณัฐพลสงวนทรัพย์ และก็ท่านสวชยานันท์ครับ วันนี้ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ